อ้าวจู ทำไมมาค่ำอย่างนี้ล่ะ
เห็นว่าน้องชายพาแฟนมาเที่ยวบ้าน หนูก็เลยแวะมาเที่ยวหาน้องค่ะ
อ๋อ น้องชายน่ะ มาเที่ยวแป๊บเดียว กินข้าวเสร็จอ่ะก็ออกไปเที่ยวละ เดี๋ยว พ่อขอตัวอาบน้ำก่อนนะ
เออพ่อคะ พ่อกินอะไรยังคะ หนูยังไม่ได้กินอะไรมาเลย
เดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวพ่อไปดูในครัวก่อนว่ายังมีอะไรกินอยู่บ้าง รอพ่อเดี๋ยวพ่อมา กับข้าวอ่ะมันไม่มีแล้วอ่ะแม่ไม่ได้เก็บไว้ให้แล้วเขาทิ้งหมดละเหลือแต่มาม่านี่แหละ อ้าวจู กินเสร็จแล้วน่ะ ก็เก็บกวาดด้วยนะ ขยะตรงนั้นน่ะ ก็เก็บไปทิ้งด้วยนะ ทำเสร็จแล้วอ่ะก็รีบกลับไปซะ
จูกลับดึกจัง วันนี้ทำโอทีเหรอ
เปล่าค่ะแม่ หนูไปบ้านพ่อหนูมา พอดีน้องชายพาแฟนเขากลับมาบ้านนะคะ หนูก็เลยแวะไปเที่ยวหา
ที่รักคุณกลับมาแล้วเหรอ คุณกลับมาเหนื่อยๆอ่ะเรามากินข้าวกันนะ เนี่ยผมทำกับข้าวเสร็จพอดี เดี๋ยวเราทานข้าวพร้อมกันนะ
แม่คะ ต่อไปอ่ะไม่ต้องรอหนูกินข้าวนะคะ ถ้าแม่หิวอ่ะแม่กินก่อนเลย
กลับมาดึกๆขนาดนี้ยังไม่ได้กินอะไรใช่ไหม ถ้าจูยังกลับมาไม่ถึงบ้านแม่ก็ยังเป็นห่วงแล้วไม่สบายใจอยู่ดี เราอะครอบครัวเดียวกัน ต้องกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาสิ จะได้กินอย่างมีความสุขไง
ขอบคุณมากนะคะแม่ ที่รักหนูเหมือนลูกแท้
มาครับกินข้าวกันครับ
กินเยอะๆเลยนะ
คุณกินเยอะๆนะ นี่ผมตั้งใจทำให้คุณเลยนะ
ๆแม่ก็เหมือนกันนะคะกินเยอะๆนะคะ
จ้า
จู บอส จู
อ้าวคุณยาย มาหาน้องจูเหรอคะ
ใช่ จูอยู่ไหม
จูนอนอยู่ในห้องนอน เมื่อเช้าหกล้มไม่ค่อยสบายก็เลยให้นอนพักอยู่ในห้องนอนอ่ะ
สวัสดีครับพ่อ พ่อมามีธุระหรือเปล่าครับ
แม่จูอ่ะไม่สบาย พักอยู่ที่บ้าน ก็เลยอยากให้จูน่ะไปช่วยดูแล แล้วทำความสะอาดบ้านซักผ้าให้หน่อย น้องชายอ่ะก็ทำอะไรไม่เป็นเลย จะให้ถูบ้านซักผ้าก็ยิ่งไปกันใหญ่
พ่อครับจูลื่นล้มนะครับจูยังเจ็บอยู่นะครับยังไงอ่ะรอให้จูหายดีก่อนแล้วค่อยว่ากันนะครับ
เจ็บแค่เนี้ยจะเป็นอะไรไป ไม่เป็นไรหรอก บอกให้จูน่ะเก็บเสื้อผ้าแล้วไปกับพ่อเลย
ฉันไม่ให้ไป ทำไมคนใหญ่พูดแบบนี้ล่ะคะ ไม่น่าฟังเลยนะคะ ยังไงฉันก็ไม่ให้จูไปค่ะ
พ่อครับยังไงอ่ะให้จูพักผ่อนก่อนเถอะ เมื่อก่อนน่ะ ตอนที่จูอยู่บ้านกับพ่อกับแม่ พ่อจะทำยังไงกับจูอ่ะผมไม่สน แต่ตอนเนี้ยจูมาอยู่บ้านผมแล้วอ่ะ แต่งงานมาเป็นสะใภ้บ้านนี้แล้วอ่ะ พ่อจะไม่แคร์ความรู้สึกของจูอ่ะผมไม่ว่า แต่ผมแคร์ความรู้สึกของจูนะครับ พ่อรู้ไหม ทำไมพวกเราอ่ะถึงรักและสงสารจูมากขนาดนี้
เพราะอะไรล่ะ
มีอยู่คืนหนึ่งอ่ะจูนอนละเมอและพูดขึ้นว่า
พ่อคะ แม่คะ หนูรักพ่อกับแม่นะคะ แล้วก็รักน้องชายฉันด้วย เพราะหนูมีน้องชายแค่คนเดียว แต่ทำไม ดูเหมือนพ่อกับแม่ไม่รักหนูเลยอะ หนูทำอะไรผิดคะ
ผมได้ยินและผมเข้าใจความรู้สึกของจู และสงสารจูมาก ตอนเนี้ย จูได้แต่งงานและอยู่บ้านนี้มาหลายปีแล้ว เวลาสองบ้านมีปัญหา จูไม่เคยนิ่งเฉย ไม่เคยลำเอียงเลย พ่อไม่เคยรับรู้ความเป็นอยู่ของลูกๆเลยนะครับ พ่อควรรักลูกให้เท่ากัน พ่อครับ อย่าทำร้ายความรู้สึกของจู และความสัมพันธ์ที่จูมีต่อพ่อเลยนะครับ แม่ครับ กับข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมขึ้นไปให้จูก่อนนะครับ
จ้าลูก